เคยคิดไหมคะว่าอะไรเก่ากว่ากัน ระหว่างสนามบินที่เราใช้เดินทางไปต่างประเทศทุกวัน กับประเทศที่อยู่ติดกับเราอย่างกัมพูชา หลายคนอาจจะคิดว่าสนามบินดอนเมืองของเราเป็นสิ่งที่เก่าแก่ที่ล้าสมัยไปแล้ว แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่ภายใต้รันเวย์และอาคารผู้โดยสารที่ดูมีอายุ คือเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าทึ่ง เพราะถ้าเรานับอายุกันจริงๆแล้ว สนามบินดอนเมืองไม่ได้แค่เก่าแก่กว่าประเทศเพื่อนบ้านของเรา แต่มันมีอายุก่อนการเป็นเอกราชของกัมพูชาเสียอีก เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร วันนี้ Once Upon a Thai จะพาทุกคนย้อนเวลาไปสำรวจพร้อมกันค่ะ ในขณะที่ชาวกัมพูชาจำนวนไม่น้อยแสดงความภาคภูมิใจกับความทันสมัยของท่าอากาศยานนานาชาติเตโช ซึ่งเป็นโครงการขนาดใหญ่ที่ได้รับความร่วมมือจากต่างชาติ ทั้งการก่อสร้างโดยจีน การบริหารโดยฝรั่งเศส และการควบคุมน่านฟ้าโดยไทย ความภาคภูมิใจนี้บางครั้งก็มาพร้อมกับการเปรียบเทียบและมองว่าสนามบินดอนเมืองของไทยนั้นเก่าและล้าสมัย อย่างไรก็ตาม การมองข้ามประวัติศาสตร์อันยาวนานของท่าอากาศยานแห่งนี้อาจทำให้เข้าใจผิดได้ เพราะความจริงที่น่าสนใจก็คือ สนามบินดอนเมืองมีอายุเก่าแก่กว่าการสถาปนาประเทศกัมพูชาในฐานะรัฐเอกราชเสียอีก การก่อตั้งสนามบินดอนเมืองเริ่มต้นขึ้นจากการมองการไกลของทางการสยามในยุคต้นรัตนโกสินทร์ ทางราชการจึงได้ทำการสำรวจหาพื้นที่ใหม่ที่เหมาะสม โดยเฉพาะพื้นที่สูง น้ำไม่ท่วม และมีบริเวณกว้างขวางเพื่อรองรับการขยายตัวในอนาคต จากการสำรวจทางอากาศได้พบพื้นที่นาที่แห้งและเป็นที่ดอนทางตอนเหนือของอำเภอบางเขน ซึ่งชาวบ้านในสมัยนั้นเรียกว่า ดอนอีเหยี่ยว พื้นที่นี้ถูกพิจารณาว่ามีความเหมาะสมอย่างยิ่ง เพราะนอกจากจะเป็นพื้นที่สูงแล้ว ยังมีรถไฟสายเหนือวิ่งผ่าน ทำให้เกิดการเดินทางและการขนส่งสะดวก การก่อสร้างสนามบินแห่งนี้เริ่มขึ้นอย่างจริงจัง มีการปรับพื้นที่ให้เป็นสนามหญ้าเพื่อใช้เป็นรันเวย์สำหรับเครื่องบินขึ้นลง รวมถึงการก่อสร้างโรงเก็บเครื่องบินและอาคารที่ทำการต่างๆ จนกระทั่งการก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด และเรียกชื่ออย่างเป็นทางการว่าสนามบินดอนเมือง มาจนถึงวันที่ แปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นับเป็นวันสำคัญเมื่อนายทหารนักบินทั้งสามท่านได้นำเครื่องบินจากสนามบินสระปทุมลงมาจอดที่สนามบินดอนเมืองเป็นปฐมฤกษ์ และในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด กระทรวงกลาโหมได้ออกคำสั่งจัดตั้งกองบินทหารบกขึ้นอย่างเป็นทางการ พร้อมย้ายที่ตั้งมายังสนามบินดอนเมือง ซึ่งถือว่าเป็นรากฐานที่มั่นคงของกิจการการบินของประเทศไทยจวบจนปัจจุบัน และยังคงเป็นวันสำคัญที่กองทัพอากาศไทยถือเป็นวันระลึกของกองทัพอากาศ ด้วยเหตุนี้ ท่าอากาศยานดอนเมืองจึงมีอายุเก่าแก่ถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี และยังคงเป็นหนึ่งในท่าอากาศยานที่เก่าแก่ที่สุดในโลก และเก่าแก่ที่สุดในเอเชียที่ยังคงเปิดให้บริการอย่างต่อเนื่อง ในทางกลับกัน ประวัติศาสตร์ของกัมพูชาในฐานะรัฐเอกราชนั้นค่อนข้างแตกต่างออกไป กัมพูชาเคยตกอยู่ภายใต้อำนาจของฝรั่งเศสในฐานะอาณานิคมมาเป็นเวลานาน จึงเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพอินโดจีน กัมพูชาได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ภายหลังจากการต่อสู้เรียกร้องเอกราชของสมเด็จพระนโรดมสีหนุ การยอมรับในฐานะเอกราชอย่างเป็นทางการจากประชาคมโลกเกิดขึ้นในอีกสองปีต่อมา เมื่อองค์การสหประชาชาติยอมรับให้กัมพูชาเป็นประเทศเอกราชในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ดังนั้นประเทศกัมพูชาจึงมีอายุเพียง เจ็ดสิบสอง ปี ซึ่งหากนำมาเปรียบเทียบกับสนามบินดอนเมืองที่เปิดดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด จะพบว่าสนามบินดอนเมืองได้ถือกำเนิดขึ้นก่อนการก่อตั้งประเทศกัมพูชาถึง สามสิบเก้า ปี การเปรียบเทียบนี้ไม่ใช่เพื่อการดูถูกหรือลดทอนคุณค่าของประเทศใด แต่เป็นการแสดงให้เห็นถึงรากฐานทางประวัติศาสตร์ที่แข็งแกร่งและยาวนานของประเทศไทย โดยเฉพาะในด้านกิจการการบิน ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญในการพัฒนาประเทศมาอย่างต่อเนื่อง และยังคงทำหน้าที่เป็นประตูสู่การเดินทางทางอากาศสำหรับผู้คนจำนวนมหาศาลจวบจนปัจจุบัน และนี่ก็คือทั้งหมดของ Once Upon a Thai ในตอนนี้ ตอนต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ